โอเคนะครับในวันนี้หลังจากการล่าท้าผีที่มีสมุดโน้ตอะไรบางอย่าง ไม่รู้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่งตอนนี้มันก็อยู่บนรถของผมที่มันมาจากไหนก็ไม่รู้ ใช่ไหมนะ
ใช่แล้วครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยไม่รู้อ่ะ
ชิปปี้ชิปปี้ชาปาชาปาลูบี้ลูบี้ชาปาชาปาไอ้ไงถ่ายคลิปมันเชี่ย
นี่ โอเคครับชักมัน โอเคหลังจากเรื่องผีที่ โอเคครับ
ผมไม่ได้โม้นะครับผมบูม บูม ไหนดูไอ้เขียวดิ
ผีบ้า นี่คือผีบ้า อ่ะการคลิปตลกมันซะละ
นี่นะครับจะถ่ายแมวนั่งนะครับนั่นนะแมวนั่งเห็นไหมครับ
เห็น คุณเห็นได้หรือเปล่าเบล
แมวกำลังนั่งอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
โอเค คุณเห็นอะไรไกลๆไหมครับเช่นแมวเมื่อกี้นี่แหละ
นี่ครับหมาใครเห็นหมาไหมครับ นี่ครับ หายไปแล้วครับ
หายไปแล้วครับหายไปแล้ว โอเคละครับในตอนนี้ นี่คือศูนย์ปฏิบัติการ ที่มีชื่อว่าศูนย์ปฏิบัติการความหลอน ที่เป็นแต่เรื่องตลกและผีบ้า
ใช่แล้วครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมา จะมาล่าท้าหมากันนะครับใช่ไหมครับ
ไม่ล่าท้าผีสิ
คุณลืมไป ใช่แล้วครับลืมไปครับไปล่าท้ากันครับ ขอไปให้ทำมันได้ไปให้ ชาปาลูบี้ลูบี้ชาปาชาปา
เดี๋ยวก็ ตาตาตา เจพีเจพีชาบ้าชาบ้าดูไหม
เฮ้ย
ออกจากศูนย์ปฏิบัติการผีบ้า
ไหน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  แล้วรถบิ๊กไบค์จะทำ
ไม่รู้ ไม่
เฮ้ยกลับรถก่อน กลับรถก่อน นับตี ไอสัตว์จะไม่เชื่อก ลับเลย ไม่ต้องบีบ พอ พอ ต้องวิ่งแล้ว
โอเค
ชิคกี้ชิคกี้ชับไปชับไปดูไปดู ไป
ว่า
ทุกคนครับวันนี้นะครับ
การล่าท้าผีของเราเนี่ย
ใช่แล้วครับ ทุกคนครับรถจับของทุกคน ดูไว้เราต้องทำไงดีรถจับ
เออไม่รู้สิ แล้วตอนนี้รถดับครับดับกลางทาง
พี่ไว้ลงลงไปดูก่อนนะครับขอดูเกียร์ก่อน
อุ้ยขอโทษ
เฮ้ยไปอะไรเนี่ย เรา ล่าท้าผี ตอนสนุก ต้องไปตามกฎนี้ แล้วก็ถ้าคุณไม่ไป คุณตายทุกคนครับนี่เขาทุกคนอ่านดูครับ นี่ครับเขาบอกให้เราไปกันนะครับเราก็ต้องไป ทุกคนครับมาเลยครับ
มาแล้วครับตอนนี้มาเลยมาเลยมาเลย
นี่ ตอนนี้นะครับ เราต้องเอารถเราไปซ่อมก่อนครับถึงเราจะไปนั่นได้ไปดูไปเราเอารถไปซ่อมก่อน
โอเค
ทุกคนครับนี่ครับรถซ่อมเสร็จแล้ว อ้าว
โอเคครับเราออกจากศูนย์
พี่บ้านเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ อ้าวเสียงอะไรไม่รู้
เสียงอะไร
ไม่รู้
ทุกคนขอโทษเลยครับเมื่อกี้รถมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับใช่ไหมไว้
ใช่รถดับอีกแล้ว
เราต้องเอารถไปซ่อมอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่โอเคครับ โอ้ยทำไมต้องทำแบบนี้อีกรอบด้วย
ใช่
โอเคครับตอนนี้รถก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับคน
และรถตอนนี้ก็สามารถขี่ต่อไปได้แล้วใช่ไหม
เราไปถ่ายทางนู้นกัน ไปที่อยากถ่ายแล้วไม่อยากถ่าย ลงมาหน่อย นี่นะผู้คน เราจะขึ้นไปบนรถนี้กันครับเพราะว่าไปหาเจ๊เขาครับ
โอเค โอ้โอ้
นี่ครับเจ๊ไฟด้วย
บ้าทำอะไรกันน่ะไอ้หนู
มา เอาเงิน มาเอาเงินล้านครับเขาบอกให้มาเอาเงินล้านกับเจ๊ครับ
โอ้ตามเจ๊มานี่สิ
โอเคครับ
กระโดดลงไป
อันนี้บ้านของเจ๊เหรอครับ บ้านเจ๊ทำไมเก่าจังครับ
นี่แหละเดี๋ยว
บ้านเจ๊ครับ
เดี๋ยวอยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวป้าไปเอาเงินล้านหน่อย
พี่ไปกลับได้ไง ป้าเขาบอกว่าจะเอาเงินล้านมาให้เรา
นี่แหละเงินล้าน
อือหือ ของเราแค่พันเดียวก็พอแล้วครับ นี่ครับนี่เขาเรียกกันอันนี้ เขาบอกว่าวันนี้เงินล้านครับ อันนี้ของแท้หรือของจริงครับ
อันนี้ของแท้จ้ะ
อ๋ออันนี้เงินจริงเลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อือหือเงินเป็นใบไม้ เอาไปซื้อของได้ครับเนี่ย
ใช่จ้ะ
พี่ใบเราไปซื้อขนมอะไรแบบนี้ ปิดเองไป
ลบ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 
ไปแล้วไปขับเลยไป ไปครับ ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว
ไม่รู้แล้ว
บิ๊กไบค์ไม่อยู่แล้วครับ เมื่อกี้เสียงอะไรครับ
ไม่รู้สิครับแต่ก็ต้องปิดเอง
อืม
มาที่ที่การประชุมกันก่อน โอเคก็ประชุม
วันนี้ครับผมจะมาประชุม ขอทำงานก็หลังกับเพื่อน
คือประชุมเรื่องนี้คือประชุมเรื่องการล่าท้าผี
ใช่แล้วครับว่าดูข้อมูลบิ๊กไบค์ระวังนะ บิ๊กไบค์ผี ทุกคนครับผีครับเมื่อกี้ครับบิ๊กไบค์ปิดประตู นี่คือบ้านของเราทุกคนทุกคนครับอันนี้คือบ้านของพวกผมเองครับใช่ไหมเพื่อน
ใช่
อันนี้นะเพื่อนของผมใส่คลิปให้ผมอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ผมขอทำงานก่อนนะครับ ดูข้อมูลนะครับของผีตายโหง ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
พี่ไผ่เขาบอกเราว่าเราต้องย้ายบ้านออกไปที่นั้นเราตายกันแน่
โอ้ ไม่เกิน
อีกแล้วเหรอ ใช่ไหมพี่ไผ่
ใช่เราย้ายบ้านมาสองรอบแล้ว จาก จากที่ประชุมผีบ้าล่ะ
ใช่
แล้วต้องไปที่ที่ประชุมผีบ้าอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เราต้องเอาความร้อนไปด้วย
ใช่
ไปไปช่วยกันยก
เราต้องรีบลงกันแล้ว
ทุกคนครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่บ้านผมครับผมจะไป เขาบอกว่าให้หาเงินล้านไป ให้เขาผมก็เตรียมเงินล้านไว้ให้เขาแล้วครับมาทุกคนครับมาดู
โอเค
นี่ครับเงินล้านผมเตรียมไว้ให้เขาแล้วครับ ตอนนี้นะครับเขากำลังมารับนะ เขาบอกว่าอย่าให้เข้าไปใกล้เราเนี่ยเราไปแอบกันครับ
เขาจะไม่ให้เห็นหน้าของเราเลยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ เราต้องมาแอบ มามาแอบ แอบ แอบไปแอบ แอบ นอนลงเลย ไปได้ไหม
ได้ นั่นเลยคนที่เราเวลาแล้วครับมาเราด้วย คนนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าและได้เสียงบอลหรือเปล่าครับ ตอนนี้ กลับไปแล้วเขาก็ลงเวลาไปแล้ว
ทุกคนครับเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ครับทุกคนเห็นอะไรไหม
เห็นไหมครับ
เมื่อกี้ครับมัน มันอะมันไปหยิบเงินล้านมาจากตรงนั้น มันเงินผมไปไม่ค่อยเยอะ ทุกคนครับลงมาเลยครับ เอาละครับหนึ่งทุกคนรีบวิ่งเลยหนึ่ง ถ้าทุกคนครับวิ่งเลยครับมันมาแล้วครับ ไป แล้วมันต้องเจอ ไปเร็ว นี่ครับคือวิญญาณของมันครับ ได้ข้อมูลแล้วครับ ใบยาตึกไปบอกให้ออกไปข้างนอกไหม ให้ไหม
เฮ้ย
อืม จะไปไปขับได้ไหม หัวรถปิ๊กไปเป็นไร
แล้วที่เนี่ยล่ะ